เอ้ยเนยเก็บบักเขือขึ้นมาแต่เลี้ยงงัวแล้วป้าลุง สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ เก็บบักเขือคน บักเขือเอิกไปตำใส่ส้มตำ ตำบักหุ่งมานี่ ใส่เอ้ยเนยนะ บ่ไปได้มันคันคายได้ลูก คันคายคันคาย พี่ลูกผักบุ้ง พี่เนยมาหาเก็บผักบุ้งพี่เนย นี่ อ่ะ นี่ กินกับตำหุ่งเด้อ โอ้ บ่แม่นอ่ะนะ เต้แต่หัวละพาตัวได้มันงามๆนะ เอาโลดหน่อย
ถุงหล่นตับ
เอา เต้ทางหน้าเจ้านะก็มี ผักบุ้งพื้นบ้านนะ โอ้ มาหามันจักได้อีหยัง
เอาหยาได้บ่เหรอ
ผู้โค้มไปโลดเพิ่นน่ะ
ก็เก็บได้แหละ
หืม
หัวละพานะ
เอา
หัวละพา น้ำปักอันนี้มัน
โอ้ย บ่เก็บมาผัดแหน่ สิผัดให้กิน
บุกนี่
น่ามันอยากกินยอดซั่นใด
คือว่าแล้วผูกงัวไก่แล้วมัน งัวเยอะจองแน่ คนเก็บแน่
คนเก็บนำ
ว่ามากินน้ำ
เดี๋ยวไล่บ่หาม หืม
เสียงดึงปะ
บ่แม่นอันนั้น
บ่แม่น กินบ่ได้ได้น่ะลูก กินบ่ได้อันนั้นลูก พอแล้วเนย มา พอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวมันเด้อ
มา มา มา
เอามาเลย
พี่มาเก็บผักบุ้ง พี่ห้ามพี่ นี่นะซ่าพี่ ผักบุ้ง เด็ดให้มันแตกเครือมัน
เดี๋ยวเด้อ แม่
เด้อ ห้องแม่ ห้องพ่อดู ห้องพ่อดู มาหาห้องพ่อดู
เก็บเอา เอา อย่าซ่า เก็บไปดิ เก็บซอย เฮ็ดได้เก็บมาได้ก็เก็บนำ เอ้ย โอ๊ย
ยังเข้าตาเลย ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
ห้ามกก ห้ามโป่งไว้นี่นะ ห้ามโป่ง
เอามา มื้อนี้บ่แดงไฟไปจ้ะ
เอาหน่อย จับมันดู ห้ามโป่ง จับมันดู
ไปพอแล้วพอแล้ว
ไปเด้อไปเด้อ
ไปเด้อไปเด้อ
ยังยังยัง เราไปเลี้ยงว่าพามันกินแตง
แพงไอ้ใจของเขานะ
ของผู้อยู่ป่าผู้เขาเอาเสียมเขี่ยเสียมกระเลิกเลยป่าบักไก่
เออ
กันกิน
บักแตงบักแตงอัน
บ่เห็นนะ เขาหากิน มาต้องคนพากันกิน
คึมๆมา
นี่ผูกจะไหมเนี่ยเขา
ล่าสุดแม่ย่าได้ผูกไว้แล้วป้าลุงเอ้ยมันขี้ดื้อแห้ง
ผูก
อยู่อยู่อยู่
เอออยู่บ่
ได้เด้อ แกบ่เป็นแกบ่เป็นนั่นแกบ่เป็นแกบ่เป็น
ผูกติดไว้
เอา
แน่ว่า
มันจะบัวก็มาให้ผูกวันนี้เจ้าก่อนกินเจ้าก่อนยาจะแกะเอาให้ อาจจะบัวก็หาจะชิ้นก็มาให้มัน ชิ้นก็มาให้
นี่อันนี้
ล่าสุดผูกไว้แล้ว
ล่าสุดถือผูกไว้แล้วป้าลุงเอ้ยผูก
กินมาดิ
แพ้ตะโลผูกไว้แล้วมันขี้ดื้อแห้ง
นี่ยังแต่มันกิน
มาเนาะซะได้เลย
นั่ง
ก่อนยังไม่ เอาให้มันอยากได้ยังก็ให้
อยากได้ยัง
กิโลบ่
อย่าไปก็ดิอย่าไป
อยู่ในเทคโนโลยีเลย
เอาที่เขาให้พ่อปั้นเขาให้แน่
อ่ะอย่าปั่นเขาให้
หน่อยๆเด้อสบายดีป่าลูก
มาใกล้ๆกันจ้ะเอาฮะ ปั่นเขานี่ฮะ
จำมาหง
จะกี่ดึงเดินไปทางไหน
เอานี่ปั่นเขานี่เอา
ที่ทางหนังไก่ให้มันได้บายแน่
จะวงไว้เอาลุดแหละ
นี่รุดละบาดนี้
ทำหน่อยเลยพูดไปได้ยินได้แหละ
อย่ามันแค่เป็นแอล เปิดเป็นหางเลยดู
สบายดีป่าลูก
ผูกไว้บ่ให้ผูกไว้บ่
นี่
สบายดีป่า
สบายดีป่าลูก
สบายดีป่าลูก
ไอ้ผูกอีบ่
มึงจะไปผูกนี่มั้ง
เอ้ยบ่ทันดื้อร้ายมันยาผูกไว้เฮ้ย
อะดื้อทันละ
เขากันเขา
น้ำขาวเยอะ
แบบมัน เขาบอก
เอามาทำหน่อยห่อไว้
นี่ตำหงแซ่บ
ให้ตำ
สลิด
เห็นปะ
อันนี้แหละ
เห็นปะ เห็นปะ ตาโคราเป็นคนปรุง
กระด้างแล้วเป็นคนตำ
ใครเป็นคนปรุงค่ะ
เอาไปแล้ว
ปรุงเองตับเองเหรอ
ใครบอกเออ เอาตัวอะไร
อาบ้านเฮาไปครับตำหงก็คือสุดยอดแล้ว
เอามาบีบหินที่ฮะ ไอ้พ่อกินเร็วๆเร็วพอให้กระหมักให้พ่อ แซ่บบ่ อย่างนี้ลูกแซ่บโอ้ยเหนื่อย
ที่รอไม่หนาว
มันตายกันหนาวบ่
ไปเด้อ ไปเด้อ
ก็อยากให้พ่อเว้ย
บ่ค่ะ แต่บ่
ยอมนี่หนาวคือ
หนาวทิ่ม
เออแค่มันไม่ค่อยอยาก
เออ
บอกว่ามันดื้อ
เออ
กูว่าก็บ่อยู่ใช่นะ
รุดที่เก่า
เว้นเว้ย
เฮ้ยจะเฮ้ย
โอ้
เห็นนี่กู บ้าตุกรรมสองกรรมมือมันเห็ดสองเรื่อง ไปอ่ะ ตายเลย
อยู่มันนี้ ไม่มาหวย
ไม่ถึงยุบไปใช่ว่าโตขึ้นเข้ามา
พูดแกงขนมแบบ
อย่าเห็ดอย่าดื้ออย่าดื้อแม่แม่นะ
โทษ มะเขือไปจังนะเขือพอดี มะเขือของลี
โอ้ขายผิดมือเบิ้งถูกไปอีกจ้ะ
โอ้แก่เนาะ
เดี๋ยวไปเดินเดินหาเรามากิน
ไปเด้อ
อันนี้กินแบบ
เอาไว้ลูกเด้อ
แต่กินในจะแบบในมัน
ไม่ได้ต่อแพ้เว้ย
มันใน จะบีบออก
แม่ข้างนั่งข้างนั่งนี่ค่ะ มันทะลุก่อน
เขาตอบแห้งยาวๆอยากไปใส่กับไปได้เนี่ย
เดี๋ยวผูกอีกบ่
เดี๋ยวเอาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อันผูกอีกไหม
หวาน
เอาไว้ เบื่อเริ่มแหลบดิเอ้ย
เอาแม่นะแม่นะ
แม่
แม่กินเลยนะ แม่
นะไม่เห็ด เรื่องมะเขือเนี่ยเริ่มต้มหูแซ่บ
เห็ดเลย แพงแพงกอดเอ้ยลูกกอดเอ้ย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 เออกอดเอ้ยกอดเอ้ย แพงแพงแพงหอมแก้มหอมแก้มแพง หาเฮาให้อีกโอ้ยตัวใหญ่เด้อ
ให้หาเบิ่งดู
ค่อยๆเด้อค่อย
เห็นบ่เอา
ๆกิ๊บเอ้ยกิ๊บเอ้ย เพื่ออันนี้กินกับแซ่บ
ต้มหูแซ่บ
อ่อยเนาะ
แต่ก็มากิน
กินก็แล้วลองกินเป็นโลก
โอ้ยตัวใหญ่แท้เลยผูกว่าตัวใหญ่อะไรเนาะ
ดึงผมเบิดไป
ได้เยอะค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ที่หาตาดีเทมาเลยเนาะ
ให้ให้
เลือก
ฮะอะไรนี่ชาบ่ไม่นี่บ่
เองบ้าน
ไม่นี่เด้
มันก็ใหญ่บ่อีก
ให้พ่ออีกโอ้
ให้เบิ่งดูเลยไงให้
อืม ฮะฮะ ฮะ
ห้าง่าย
ได้อยู่
อ่าฮะโอ้โห หาเห่าให้แม่อีกโอ้ ตัวใหญ่แท้
ตื่นขึ้นอีกตีหนึ่ง
หาที่สาม
สู่ก็มาแหละอยู่ในใกล้มา แล้วก็ถามบอกไหว
ทำงานก่อน
เอาไว้อยู่นอน
ให้นอนก่อน
เพิ่งเนาะมันก็นอนนะ โอ้เดี๋ยวตัวใหญ่ใช่ไหมแม่ขามา แม่มาแม่แม่เบิ่งลูกแม่เบิ่งนั่นเลย ยิบมายิบมาสิ โอ้ตัวบักใหญ่หนูป้อถูกกินกับเขาเลยเลยได้เนี่ย
ยกบักไงทำมาผูกยกบักไงเนี่ย ว้าต้องไงเนี่ย
ไหนนึก พามาอีกไป
ใหญ่บ่แล้วมันโดดสวบเลยตัวใหญ่ได้ลำพอน
อืม เห็นบ่
ด้วยธรรมชาติเลยกูนำมา
จ้าเอ๋
เป็นแม่อยู่บ่
เอ้ลูกเอ้
เป็นแม่อยู่บ่
มันก็มันทันติดเบิดบ่ ไอ้ซ่ามันก็ไปหมดน้ำเดียวก็ติดเลย
มันอยู่เด้อ
ไงมองแล้วบัดนี้คนละมอง
อยากทำให้กินนะฮะ
เขาจะขวงไม่ใส่กับขวงก็ลบแล้วสองคนอยู่เพิ่น
ทางอยากจะมานอนแคม เย็น เออชีนอนแล้วบัดนี้
ครั้งจะครั้งน้ำแข็งไหวใช่บ่บักหน่อยเอ้ยนั่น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  เจ็บบ่
โอ้นะจ๊ะ
เจ็บอยู่ เป็นยังดอกคนเก่งคนขี้ดื้อ
แต่ว่าจะปีนังกาเดียวลูกเป็นคนกินอะไรนั่นเดิน
จะเฮ็ดมันสิตกไปกินอันอ้าปีหมูอ่ะ
ปีนังกาเดียว
ย้ำย้ำ
เมื่อกี้มันตีลังกาเบิ่งกัน
น้ำมันกินจังว่าไง
กินเลยนะเอาสิต้มมาม่ามามี่
อืม กินค่ะเอา
โอ้โอ้โอ้ไปลงมามือตาหน่อยแต่บักหน่อย
เดี๋ยวกินมันก็จะไปดื้อคนนี้
หน่อย เราเป็นดูดาว
เอออย่ากำน้ำเลยฮะ เออเว้ย